มาที่อีกหนึ่งหนุ่มหนึ่งนักแสดงในซีรีส์นี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับหนุ่มเฟียตคุณผู้ชมค่ะซึ่งออกมาเปิดเผยนะว่าแอบกดดันเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยต้องมารับบทเป็นตฤณที่ป่วยเป็นไบโพล่าด้วยนะคะจะยากแค่ไหนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากหนุ่มเฟียตค่ะ
รับบทเป็นตฤณนะฮะตฤณก็จะเป็นนักเรียนที่ เด็กกิจกรรม แล้วก็เป็นเด็กที่หายตัวไปจนทุกคนเนี่ยต้องตามหา ซึ่งผมเนี่ยเล่นเป็นรุ่นพี่ของพี่สิงโตแล้วก็ฟลุกคือตัวตฤณเนี่ยมันจะไปอยู่อีกโลกหนึ่งฮะมันจะยากตรงที่ว่าเราต้องเล่นกับจินตนาการค่อนข้างสูง เพราะว่าเราต้องเล่นกับเงาเล่นกับ CG อะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของอารมณ์ในเรื่องอะตฤณเป็นไบโพล่าด้วย ใช่มันก็เลยจะมีความหลากหลายของอารมณ์ด้วย แล้วก็เป็นแบบ ด้วยความที่ว่าความคาดหวังของคนอื่นสูงเพราะว่าตฤณเนี่ยเป็นประธานนักเรียน ใช่ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะทำงานเพลงด้วย ก็ เดี๋ยวเร็วๆเนี่ยจะปล่อยนะครับ แต่ว่าเป็นขออุบไปก่อน แต่ว่าเป็นกับต่างประเทศ ใช่
ประเทศอะไรครับ
บอกไม่ได้ครับแต่เร็วๆนี้แหละกันยานี่แหละ เดี๋ยวจะเดบิวต์เป็น part ศิลปินแล้วครับ
โอ้กดดันมากเลยเนี่ยสำหรับบทนี้นะตฤณก็มารับบทเป็นแบบว่าไบโพล่าในเรื่องไง
อืม อืม
นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามด้วยละกันซึ่งหนุ่มเฟียตเนี่ยแน่นอนแหละการแสดงของเขาไม่ธรรมดานะคะ
ใช่